ก็ขอกราบสวัสดี
เออแล้วไอ้
คุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้จะ จากช่อง GOKO Games tv นะครับ จะมาทำการจัดกิจกรรมนะครับ แจก บัตรทูให้กับ คนในแคนนะครับผม อ่าเรียงเรียงหน้ากระดานเข้ามาครับ ใครใครใครจะตอบคำถามนี้ก่อนอ่า อ่ามายืนมายืนคู่กันตรงนี้ครับ
โอ้โห
อ่าใครสมมุติว่าใครใครจะตอบคำถามให้ก้าวก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวนะครับผม อ่าคำคำถามแรกนะครับฟังฟังก่อนครับ ยังไม่ได้พูดคำถามเลยครับ กลับถอยไปก่อนครับ ถอยไปอยู่ใกล้ๆกันครับ คำถามแรกนะครับผม ถูกอ่าใครถูกครบสองข้อกันรับไปเลยนะครับผม ฟังฟังคำถามนะครับ ปืนบาเลตเป็นปืนประเภทใด
ในครับ
ไรเฟิลซุ่มยิง
สไนเปอร์ครับ
ไรเฟิลซุ่มยิง ถูกต้องครับ ถูกต้องได้ไปหนึ่งแล้ว โอเค คำถามที่สองนะครับผม ปืนคิด ปืน เอ ยู จี เอ สาม อ่าปืนลูกซองควง อ่าปืนลูกซองควงเคลเทคบาเลต เอ็ม สองร้อย รวมกันเป็นกี่นัด
ไม่ทราบจำนวนเลยครับ
ถ้าใครจะตอบเดินเดินขึ้นมาหนึ่งเก้านะครับผม
รวมหมดเลยเหรอ
ปืนคิดซูเปอร์วีแล้วก็ปืน อาร์ เอ ยู จี เอ สาม แล้วก็ปืนลูกซองควง จี เอส แอล แล้วก็ เอ็ม แปดแปดเจ็ด จี เอส แอล แล้วก็ปืนอ่าลูกซอง Kel-Tec Barrett เอ็ม สองร้อย แล้วก็ เอ ยู จี จี เอส แอล รวมกันเป็นกี่นัด แบบอย่างเช่นว่าแบบอาร์คคิดคิดอ่ามันก็มีสามสิบนัดอาร์คมีสามสิบนัดอะไรประมาณนี้ก็นับไปอะไรประมาณนี้ ใครใครตอบผิดต้องตายนะครับผม
ร้อยสามหก ป่ะ
ร้อยสามหกมายืนตรงนี้ครับมายืนตรงนี้
ร้อย
เอา เฮ้ย
Headshot.
ตายไปหนึ่งไอคนนี้แหละครับตอบว่าไงครับ
กำลังคำนวณอยู่ครับ แป๊บนึงครับ
กำลังคำนวณยังไม่ตอบนะตอบได้เรื่อยๆเลยนะครับผม
ปืนอะไรมั่งนะพี่
ปืนคิดซูเปอร์วีครับแล้วก็
เก้าสิบเก้านัดใช่ไหมครับ
เก้าสิบเก้านัดผิดครับ ขึ้นมาอยู่บนนี้ครับ โอ้โหถือจัง
หัวดิครับพี่โหล
หัวมันไม่โดนว่ะ โอเค อ่าอ่าอ่ามีมีมี
มีคิส
choice มี choice ให้เรียกครับ
มีอาร์ค
มีมี choice ให้เรียกระหว่างเก้าร้อยสามสิบนัดแล้วก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบนัด แล้วก็เจ็ดร้อยแปดสิบหกนัด แล้วก็อีกหนึ่งนัด ใครใครตอบเดินมาคนแรกเลย
อะไรนะช้อยที่สามอ่ะ
หนึ่งพันเท่าไหร่ครับพี่
เก้าร้อยสามสิบนัดหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบนัดแล้วก็เจ็ดร้อยแปดสิบหกนัด แล้วก็อีกอันหนึ่งหนึ่งนัด
หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบนัด
ขึ้นมาบนนี้
เจ็ดร้อยอะไรนะ
เจ็ดร้อยแปดสิบหกนัดขึ้นมาบนนี้
<laughs>
คำถามใหม่เลยมันมันยาก
ต้องถามใหม่ด้วย
คำถามใหม่เลยนะครับ อยากอยากได้ทูมันนี่กี่บาท
เท่าไหร่พี่ตามพี่ตามเท่าไหร่
ใครใครตอบก่อนได้คะแนนก่อนนะไม่มีปรึกไปปรึกษากันนะอันเนี้ย
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
เก้าสิบเก้าสิบ
เท่าไหร่นะ
ร้อย ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบขึ้นมาอยู่บนนี้
<laughs>
ไอไอนี่ไม่ตอบแล้วเนี่ยไอเนี่ยไอนี่ไม่ตอบแล้วเนี่ย
เก้าสิบเก้าสิบ
เก้าสิบ ขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วก็ตายไป เอากูตายดีกว่า โอเคคำถามใหม่ อ่า M M แปดแปดเจ็ด S L ถาถาวรหาซื้อได้จากที่ไหน
โค้ด
ผิดครับ ใครตอบโค้ดเมื่อกี้
ผมผมผม
ฟังใหม่นะครับผมปืนปืนลูกซองควงไอ้สีขาวๆนะที่มันถาวรนะ หาซื้อถาวรได้จากที่ไหน
มันเป็นปืนโค้ด
อ่าปืนโค้ดก็จริงหาซื้อมาจากไหน
หาซื้อจาก
ในงาน
ในงาน ในงานในงานในงานแค่ในงานอะไรนะ
ในงานอะไร
งาน งาน PB สองพันเท่าไหร่
เออไอ้นี่ไอ้นี่ถูกแล้วใครใครตอบว่างานพีบีวะเมื่อกี้เนี่ย โอเคไอไอหวานได้หนึ่งแล้วใช่ไหม
อะไรนะพี่
หนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ได้หนึ่งหนึ่งแล้วโอเคคำถามต่อไป
อ่า
ฟังนะ คุณเคยเล่นด่านลักบิว หรือไม่เป็นด่านประเภทอะไร ประเภทใด
วางระเบิด
ถูกต้องใครต่อวางระเบิดวะ
เคยวะ
หวาน
ไอหวานไอหวานอ่าไอหวานได้สองคะแนนแล้วไอหวานเป็นผู้ชนะ เย้ ดีใจดีดีใจไหมครับ
ดีใจเลยอะ
สอบถามไหมครับคุณดีใจไหม
โอ้โหโคตรโคตรเลยครับ
ดีดีใจกันพูดเลยใช่ไหมครับ อ่าส่วนคนไม่ได้คุณรู้สึกยังไงครับ
เออเสียใจนะครับผม
เสียใจเหรอครับคุณอุตส่าห์คุณตอบงาน PB ได้นะครับเนี่ย ส่วนคนนี้ดีใจคุณคุณไม่แบ่งให้คนนี้เหรอครับเขาบอกว่าเขาไม่มีเกาะใสครับ
ฮะ
เขาบอกว่าไม่มีเกาะใสนะครับคนนี้
เอาดิแบ่งกันไปก็ได้
แบ่งแบ่งกันไปคนละยี่สิบห้าบาทใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้
โอเคไหมเปิดเปิดให้ตอบอีกคำถามหนึ่งใครถูกได้อีกใบหนึ่งคำถามเดียวนะ
โอเคพี่
อ่า ปืนประเภทใดหายากที่สุดในเกม PB
บาเรต
ใครตอบ Barrett
ผมตุ้ม
ปืนอะไรครับ
แจ็คนี่ครับ
อะไรนะครับ
แจ็คนั่นครับ
Jackhammer เหรอ ใช่ไหมใช่ Jackhammer ไหม
ไอ้ปืนปืนพกไอ้ยูซี่อ่ะยูซี่อ่ะ
โอคิวซี่ผิดครับ ตอบได้เรื่อยเลยครับ
พกบอม
พกบอมมึงเอาอะไรมาคิด เอาอะไรมาคิดพกบอมมันซื้อได้ตลอด ปืนฟังอีกครั้งนะฟังคำถามฟังคำถามปืนอะไรในเกม PB ที่หายากที่สุด หายากที่สุดไม่ค่อย
อาร์คบู อาร์คบู
อะไรนะครับ
อาร์คบูอาร์คบูอาร์คบู
อาร์คบูรับไปเลยครับ คุณตอบถูกแล้วอาร์คบูหายากที่สุด เพราะว่ามันเป็นหนึ่งเลยมันเป็น AUG rare นะครับสองมันเป็น AUG ที่อ่า แต่ก่อนสมัยก่อนมัน
อ๋อที่มันเพิ่งมาขายเหรอ
ใช่มันมันต้องเติมเอาเป็นแสนมันถึงจะได้สามสิบวัน
อืม
โอเคฝากปิดคลิปนะครับ
ก็ ก็ติดตามช่อง
ไม่มีอะไรมากนะครับช่วยติดตามหน่อยนะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม มาแจกบัตรทูตอบคำถามไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ